ส่วนที่ชามก็มีตัว C ตรงนี้ผมก็จะขีดเป็นเครื่องหมายไว้เพื่อให้ใส่ตรงกับ mark ที่เข้าเหวี่ยง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสายพานใหม่อย่าไว้ใจสิ่งนี้ <laughs> PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนสายพานบอกยกชุด ชุดหน้านะมีอะไรบ้าง สายพาน ยางสไลด์ ชามเม็ดตุ้ม ชามนอก เม็ดตุ้มอ่าชุดนี้ อันนี้คือชุดสายพานแล้วก็ชุดหน้าแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ ต้องควรเช็คด้วยอ่ะมาดู ทีนี้ พอเริ่มมาเปลี่ยนสายพานแล้วก็ <laughs> ถือโอกาสถอดพวก ชามมาล้างด้วยมาเช็คด้วยนะ เนี่ยก็คือล้างให้ใหม่หมด ขวาโครงขวาเครื่องพวกเนี้ย แล้ว ทำไม ถึงขี่แล้วไม่เหมือนรถใหม่ๆจริงๆแล้วเราต้องเช็คชามสไลด์หลังด้วยเห็นไหมอันนี้มันเป็นรอย มันสึกไปแล้วทีนี้มันคล้ายๆว่า เวลาขึ้นอ่ะมันจะเป็นสองเสียงอยู่ปื้อ บางทีก็เหมือนกับเสียงตกหลุมอ่ะอือประมาณนี้ ฉะนั้นอ่ะจริงๆอ่ะมันต้องเปลี่ยน ชามสไลด์หลังด้วยแต่ อันนี้ลูกค้าก็บอกว่าเปลี่ยนชุดนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้เราเพิ่งแกะมานะแกะมาล้างทำความสะอาดแล้ว ยังไม่ได้เบิกมาเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน เห็นไหมรูเนี่ย มันสึกมันคว้างแล้ว มันก็จะหลวมมันก็มีส่วนให้เสียงดังด้วยแล้วก็ขึ้นลง ไม่ smooth นะ เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นแบบไม่ปื๊ดปื๊ดเหมือนเหมือนเหมือนของใหม่ เนี่ยเวลาถอยเข้าถอยออกนี่มันก็แก๊กเห็นไหม มันขึ้นแล้วแบบ ปกติใช่ไหม มันอยู่แบบนี้เอาเวลามันทำงานปุ๊บมันต้องขึ้นแบบปื๊ด แบบขึ้นง่ายนี่มัน มันเป็นร่องเป็นรอยคือมันขึ้นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก <laughs> มันก็นะตามอายุการใช้งานจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนชุดหลังด้วยถ้าให้มัน smooth ขี่เหมือนรถใหม่ๆสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ประแจบล็อก <laughs> ผมเคยรีวิวไว้แล้วก็ไปดูในคลิปเอานะ ทีนี้เราก็ต้องอาจจะต้องใช้เท้านะครับกดเข้าไปด้วย เหมือนโบราณว่าไหมปากกัดตีนถีบ <laughs> หลังจากเราขันไปด้วยมือแล้วก็ ใช้บล็อก ครับ แล้วก็บล็อกไฟฟ้ามัสรุ อันนี้มันปรับระดับได้นะเราจะเอา เวลายิงเข้าอ่ะ จะเอากี่ ระดับอ่าระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ ระดับ ห้า ระดับหกอ่า ทีนี้ลองดูระดับสามก่อน ว่าระดับสามก็พอนะ <laughs> ส่วน เม็ดเดิมๆมันจะมีฝั่งที่มีการ ซับเสียงนะเป็นพลาสติกฝั่งหนึ่งไม่มีฉะนั้น เมื่อเราหายชามขึ้นแบบนี้อ่า มันทำงานแบบนี้ใช่ไหมครับ มันทำงาน ทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บ แล้วก็ต้องเอาฝั่งที่การกระแทกไว้ฝั่งนี้ เขาพูดง่ายๆหายชามขึ้นแบบนี้หันเข้าหาตัว แล้วก็ฝั่งเนี้ยอยู่ขวามือ อ่าเนี่ยง่ายๆ หลายๆคนยังยังยังใส่กันผิดนะครับคนที่ใส่ถูกแล้วก็เยี่ยมนะ <laughs> ก็ไม่มีใครผิดใครถูกแต่ว่าเนี่ยก็สังเกตกันดู ส่วนที่ข้อเหวี่ยงมันก็จะมีจุด mark อยู่นะ จุดนี้คือศูนย์ตายบน ส่วนที่ชามก็มีตัว C ตรงนี้ผมก็จะขีดเป็นเครื่องหมายไว้เพื่อให้ใส่ตรงกับ mark ที่ข้อเหวี่ยง อ่าประมาณนี้ปุ๊บแล้ว สายพาน ผมจะชอบใส่ ข้างหน้าก่อน เพราะคือใส่ข้างหลังก่อนแล้วหลุด <laughs> ตามนอกก็ใส่ไปประมาณเนี้ย อ่า อ่า นี่เห็นไหมน็อตสกัดมาแยง ไม่ควรนะ ไม่ควรจริงๆ <laughs> ก็หลายคนอาจจะใส่ข้างหลังแล้วก็บีบเข้าไปก็ได้ ไม่มีใครผิดใครถูกหรอก แล้วผมว่าแบบนี้คือเราได้ได้ยิง คัดหน้าให้มันแน่นก่อน ส่วนตัวหน้าบล็อกยี่สิบสองเราก็จะใช้ระดับหกไปเลย ยิงชามหน้านะ มันก็ตั้งได้ อ่านี่ระดับสามสี่ห้าหกโอเค อ่าไม่หลุดแน่นอน <laughs> ทีนี้ก็มาที่ชามหลัง ต้องบีบอันนี้ ก่อน แต่ว่าเราล้างใหม่แล้วมันลื่นๆมันก็ไม่ยากหรอกเห็นไหมปึ๊บ ผมว่ามันก็ไม่ยากนะใส่แบบนี้ นะ คือถ้าเราไม่ใส่ ใส่ข้างหลังก่อนนะบางทีตรงเนี้ยมันบีบไม่สุดแล้วลองติดเครื่องอ่ะ มันก็จะอะไรนะมันจะ หลุดผมเคยเคยโดนหลุดไงเลยใส่แบบเนี้ย ทีนี้พวก ข้างหน้าข้างหลังเราก็จะใช้ระดับหกไปเลย เนี่ยพอรอยสกัดมาแบบนี้มันไม่ค่อยสวย ตัวนี้มันเป็นแปดร้อยนิวตันนะครับมอเตอร์ brushless ปรับหกระดับ เคยรีวิวไว้แล้วย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้ อ่าทีนี้เราจะติดเครื่องแล้ว เพื่อให้สายพานอะไรมันเข้าที่ก่อนก่อนจะปิดฝานะ หลังจากประกอบเสร็จเราติดเครื่องแล้วให้มันวิ่งดูก่อนว่าอยู่ประมาณไหนนะเพื่อความปลอดภัยแล้วเช็คน็อตอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่าเงียบดีนะ ถือว่าเงียบดีอยู่ ทีนี้เราจะ ย้ำ น็อตอีกทีแล้วก็ประกอบ เนี่ยหลังจากติดเครื่องเสร็จแล้ว มันก็จะตึงพอดีเราก็ย้ำน็อตอีกทีนึง อันนี้ข้างในอะไรก็ล้างเรียบร้อย อ่า แรงจริงๆ <laughs> ลองดูว่ามันโอเคไหม แต่ถ้าไอดีได้เปลี่ยนชุดหลังเนี่ย ชามสไลด์คลัตช์ยังมีชามยังได้แต่ว่า คลัตช์สไลด์ถ้าได้เปลี่ยนโอเคเลย อ่าเรียบร้อยก็ถือว่าไม่ดังนะชุดข้าง เดี๋ยวเราลองขี่ดูว่ามันอืดไหม สองจังหวะ <laughs> โอเค แต่น่าจะได้ยินนะครับตอนขี่ไปมันจะเป็นสองเสียงอยู่อ่ะ อันนั้นคือชามหลังเลย ถ้าของใครเป็นแบบนั้นนะ ฉะนั้นคันนี้ค่าแรงถอดเปลี่ยนแล้วก็ล้างทำความสะอาดล้างชุดข้างแบบนี้ สี่ร้อย แพงไม่แพง คอมเมนต์มาได้ <laughs> ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆนะครับ อย่าลืมเช็ค ชามสไลด์ด้วยสำหรับรถออโต้ที่ขี่ไม่เหมือนกับรถใหม่ๆอ่ะเช็คเลยเพราะรถนี้ก็หลายปีแล้ว นะ ฉะนั้นควรเปลี่ยนตามระยะที่คู่มือให้มาแล้วจะแจ๋วครับ อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้